สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ และหญิงพาทุกท่านนะคะ มาที่สวนลำไยพันธุ์อีดอพันธุ์ก้านอ่อนนะคะ วันนี้ค่ะ ใครที่มีปัญหาในการปลูกลำไยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กผลไม่ดกน้ำหนักไม่ดีรวมถึงรสชาติไม่อร่อยเลย
ครับ
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าคุณมาเจอหญิง หญิงจะสร้างความมั่นใจด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จาก3เกลอเวิลด์แพลนท์ของ World Class Innovation ค่ะ
นั่นแหละครับที่นี่ครับเราอยู่ที่บ้านป่าแหย่งนะครับ ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเจ้าของสวนที่นี่ครับเขาปลูกลำไยนะครับ150กว่าต้นอายุลำไยก็15 ปีที่สำคัญครับปรากฏว่าสวนของเขานั้นครับเปลือกกรอบนะครับแล้วก็เปลือกหายนะครับกิ่งก็เขาเรียกว่ากิ่งแห้งนะครับแล้วก็ใบไม่มันไม่มีสิ่งที่เรียกได้ว่าเจริญหูเจริญตาที่สำคัญครับน้ำหนักของผลก็ไม่ได้การขยายของลูกก็ไม่ดีที่เรียกว่าลูกแกนและที่สำคัญครับเขากลับมาใช้สามเกลอเพื่อนบ้านแถวนี้บอกว่าเอ้ยทำไมออกลูกก่อนเขาล่ะนะครับที่สำคัญอีกครับปรากฏว่าออกลูกไม่พอครับสิ่งที่เพื่อนบ้านบอกกันทั่วหน้าเลยบอกว่าอร่อยเหลือเกิน
อย่างที่แม่หลวงได้เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับ คือใบเล็ก ต้นโทรมนะครับ ลูกแกนนะครับ แดงอาจารย์ ลูกไม่โตฮะ
ที่หญิงอยาก ที่ต้นโทรมเนี่ยมันโทรมขนาดไหนคะ
โอ้โทรมอย่างหนักนะครับนั่นแม่หลวง
ค่ะ
ยังหนักเลยครับ เพราะว่าเปลือกมันนะเปลือกมันจะร่อนหมดเลยนะครับ
อ๋อเปลือกต้นมันนี่นะครับ
ค่ะ
ครับผม
กิ่งมันนะคะกิ่งที่
อ๋อ
กิ่งมันฮะ
มันออกใบอะค่ะมันกิ่งมันจะเหลือครึ่งเดียว
ครับ โอ้
เพราะมันแห้งเวลามันรับน้ำหนักกิ่งมันก็จะหักลงเพราะว่าค่ะ
หักไปเลยครับ
โห
มันไม่พร้อม
แสดงว่าโทรมสุดๆค่ะ
แล้วก็เราบังคับมันออกแล้วทีนี้ใบมันออกมามันก็เลยเป็นใบออกเหลืองๆมันแห้งค่ะมันแค่มันแกนหมดเลย
อ๋อครับ
พอดีอาจารย์เขามาแนะนำให้แม่หลวงก็เลย ทำตามคำแนะนำของอาจารย์ก็เอาสามเกลอมาใช้เพิ่งใช้เป็นปีแรกตั้งแต่มกรามาถึงเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะจริงๆค่ะ ต้นลำไยของเราก็เริ่มสมบูรณ์แล้วก็ดูมันมีน้ำมีนวลนะคะน้ำมีนวลดูมีชีวิตชีวา
ก็คือเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนมกราคม
ปี
66
66ค่ะ
66 มกราปี66แล้วก็เริ่มทำสารถูกไหมครับแล้วตอนก่อนหน้านั้นเนี่ยครับ
ครับประมาณ
ที่เราได้รับผลผลิตนะตอนที่ยังไม่เจอสามเกลอเนี่ยผลผลิตตอนนั้นถ้าต้นมันโทรมขนาดนี้มันมีผลผลิตให้เราไหมครับ
มีบ้างค่ะแต่มันไม่เต็มทั้งหมดค่ะมันจะออกลูกด้านนี้นิดด้านนี้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะหลังจากเรามาใช้ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะออกทั่วทั้งต้นนะคะ มันความสมบูรณ์มันมีเนาะมันก็เลยออกให้เราทั้งต้นเลยค่ะ
ดี
อ๋อผมอยากจะถามเคล็ดลับนิดนึงนะครับว่าตอนที่เราสามเกลอเราใช้คู่หูอย่างไรหญิงเกษตรใช้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช้อย่างไรอธิบายโดยละเอียดว่าแก้ปัญหาเหล่านั้นโดยวิธีอย่างไรครับ
ตอนแรกเนาะเราแต่งกิ่งเสร็จเราก็เอาหญิงเกษตรแล้วก็ ลง2 ต่อ 1ค่ะตอนนั้น
อะไรหลัง 2 ต่อ 1คืออะไรครับ
ปุ๋ยเคมี1ค่ะยาสูตร15เนาะเราใช้1แค่นั้นเองได้หญิงเกษตร2ค่ะแล้วก็บวกกัน
อ๋อ ถ้าหญิงเกษตร2กิโล
ค่ะ
นะครับปุ๋ยสูตรนั้นก็ประมาณ 1กิโล
1 กิโลค่ะ
กี่วันครั้งครับ
ใส่ตอนแรกก็ใส่หลังจากแต่งกิ่งเสร็จแล้วก็ใส่ค่ะใส่แล้วได้ก็มันเริ่มแตกใบ ครั้งแรกออกมาค่ะใบครั้งแรกมันเริ่มมันแล้วก็ใส่อีกรอบนึงค่ะใส่อีกรอบนึงก็ทำให้มันสะสมอาหารนะคะ
อ๋อ ครับ
มันสะสมอาหารได้ดีค่ะตรงเนี้ยใบมันก็เริ่มมันเดี๋ยวเนี้ยเริ่มแต่งกิ่งแล้วค่ะเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวก็จะได้สั่งปุ๋ยมาอีกค่ะ
อ๋อ ครับแล้วคู่หูล่ะครับเราใช้ยังไงเพื่อการเรียกว่าบำรุงดูแลรักษาต้นและก็กิ่งก้านสาขาตลอดจนใบและ
ตอน
ก็ผลครับ
ของแม่หลวงที่อาจารย์มาแนะนำใหม่ๆไม่ครั้งแรกพ่นทางดินก่อนเลย
ครับ
ปรับ
ผสมเสร็จพ่นทางดินให้รอบต้นให้ทั่วต้นพื้นดินให้มัน ฆ่าเชื้อโรคฆ่าทุกอย่างแล้วก็
ฟื้นฟูขึ้นมา
ฟื้นฟูแล้วก็พ่นกิ่งที่มันแห้งด้วยค่ะเอาสาม
ครับ
อืม
เกลอของเราเนี่ยพ่น
ผสมยังไงคะ
ใช้สองอย่างเนาะที่พ่นก็คือเปอร์เพนที่เป็น
กับไคโตซาน
กับไคโตซานครับ
นั่นน่ะ ไคโตซานอยู่ที่เป็นกระป๋องใช่ไหมคะ
ครับ
นั่นใช้อยู่4 ฝา
4ฝาน้ำ 200 ลิตร
4 ฝา ค่ะแล้วก็เวอร์แพนอยู่15ค่ะ15 ช้อน
15 ช้อน
15 ช้อน
ปูน
ครับผม
พูนด้วย
ค่ะ15ช้อนปูน
โอ้นี่ก็เป็นสูตรในการฟื้นฟูเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
พอฟื้นฟูนั้นกี่วันครั้งครับการพ่น
ก็ตอนนั้นอยู่ประมาณใช้อยู่ครั้งใหม่ๆก็อยู่7 วันครั้งแล้วก็นานๆไปก็15 วัน15 วันถึง1
อืม
เดือนแล้วแต่ดูว่า ใบของมันมีความพร้อมและมีความต้องการยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูตามนี้ด้วย
ครับ พ่นไปแล้วเดือนหนึ่งเอาเป็นว่าเดือนหนึ่งนะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วเราเห็นไอ้กิ่งที่มันเรียกว่าเปลือกมันร่อนนะครับกิ่งก้านมันกรอบนะครับลักษณะของกิ่งมันเนี่ยเสียหายมันมีอะไรขึ้นมาทดแทนหรือว่าเราเห็นด้วยตาเนื้อของเราว่ามันใช่แล้วตัวเนี้ยสามเกลอเนี่ยไปช่วยดูแลเรื่องนั้นตรงนั้นครับ
ใช่ค่ะตอนเมื่อก่อนนี้เราไม่ได้พ่นเนาะมันกิ่งมันก็จะมันจะแห้งมันจะแห้งเวลาเราไปกดมันก็จะดังแกรบแกรบมันกรอบนะคะแล้วตอน
ครับผม
ช่วงหลังๆที่เรามาใช้ตัวนี้ได้ประมาณ 1-2 เดือนเราก็จะเห็นความแตกต่างเรามาสังเกตดูมันก็เนื้อของมันที่มันแห้งอะค่ะมันจะนูนขึ้นแล้วก็ขอบข้างๆที่มันแห้งอะมันก็จะมีมัน
เหมือน
มันเริ่มหุ้มขึ้นมาเรื่อยๆ
มีผนังเซลล์ขึ้นมาหุ้ม
ใช่มันหุ้มขึ้นมาเปลือกมันหุ้มขึ้นมาเกือบจะมิดอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้
ใช่ อืม
ถ้าเราพ่นทุกครั้งแล้วเราพ่นอย่างเงี้ย มันก็จะมาประสานกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ฟื้นฟูได้เร็วมาก
ครับก็หมายความว่ามันมีการประสานของเปลือกถูกไหมครับ
ใช่
ครับ
ค่ะ
ระหว่างเปลือกชั้นในเปลือกชั้นนอกจะเริ่มมีการประสานกันแล้วก็จะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วต่อไปมันก็จะเริ่มกลบทำให้เกิดเนื้อเต็มขึ้นมา
ใช่ค่ะเวลา
เรียกว่าแผลหายแล้วว่างั้นเถอะนะครับครับกิ่งก็หายกรอบไปแล้วเนื่องจากว่ามีธาตุอาหารเข้าไปสมบูรณ์อย่างนี้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอ ต้นดีนะครับกิ่งก้านดี ใบ
ใบมันก็สมบูรณ์ค่ะใบสมบูรณ์มันก็ได้สะสมอาหารมันก็เตรียมตัวที่จะออกลูกในคราวต่อไปมันก็จะสะสมอาหารได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันมีความพร้อมมันก็จะออกทั้งต้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ลำไยของเรามันก็จะออกทั้งต้นถ้าใบมันไม่พร้อมเนาะมันไม่มีการสะสมอาหารเราไม่สะสมอาหารให้มันมันก็จะออกทางโน้นทางนี้นิดนึงทางนี้นิดนึงอย่างเงี้ยค่ะมันไม่พร้อม
มันไม่พร้อมกันครับ
ไม่พร้อมกันเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แปลว่า ดอกก็ออกพร้อมกัน
ครับ
ใช่
สม่ำเสมอ
ครับ
ใช่
พูดอย่างนั้นได้ไหมครับ
ได้ค่ะใช่
อธิบายตอนดอกตอนเป็นผลเป็นเม็ดแล้วก็ตอนเป็นลูกมันมีน้ำหนักอย่างไรอธิบายโดยละเอียดโดยที่ผมจะขออนุญาตฟังอย่างตั้งใจครับ
ค่ะได้ค่ะเพราะว่าตอน เรามันออกช่อเนาะออกช่อใหม่ๆมันพุ่งแทงช่อขึ้นมาปุ๊บแล้วก็พ่นนะคะพ่นแล้วเพื่อให้ยืดช่อของมันจากที่มันสั้นมันก็จะยาวค่ะ ช่อของมันก็จะยาว
ครับ
ยาวแล้วมันมีความสมบูรณ์เม็ดมันออกเม็ดที่มันเป็นลูกเล็กๆที่มันเป็นเม็ดอยู่มันยังไม่บานใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็พ่นได้อีกพ่นได้อีกแล้วก็ตอนมันบานเสร็จเนาะมันบานมันมีเกสรเล็กๆแล้วก็มันออกมาแล้วก็พ่นได้อีกค่ะพ่นผ่าเขาเรียกพ่นผ่าดอกเนาะ
ครับ
ผ่าดอกตรงเนี้ยค่ะทำให้เกสรของมันสมบูรณ์มาก ตรงเนี้ยทำให้ลูกมันติดเยอะค่ะ ถ้าเกสรสมบูรณ์แล้วลูกมันก็จะติดเยอะค่ะ
ก็เรียกว่าเกสรตัวเมียมาก
ใช่ค่ะ
ทำให้ลูกนั้นมีอาการที่เรียกกันว่าเยอะขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ติดลูกเป็นผลขึ้นมากขึ้น
ใช่
เอาพอติดลูกแล้วตอนนี้เกษตรกรก็ต้องมีความมั่นใจแล้วว่า มันจะเพิ่มน้ำหนักคุณภาพเพราะเมื่อก่อนบอกว่าปีที่ผ่านมาน่ะปรากฏว่าผลที่ออกมาเห็นว่าผลมันเป็นยังไงครับลักษณะผล
มันแคะค่ะมันแคะแกนมันผลเล็กแล้วเราก็เร่งนะเราก็เร่งเราก็พ่นตามปกติแต่มันไม่ขยายตัวค่ะ ลูกของมันอ่ะมันโตช้าแล้ว
อืม
เวลาเราเก็บผลผลิตมันก็ได้เป็น A เดียวเป็น B เป็น
อืม
C อะไรเนี่ยค่ะ
อืม
มันเป็นพวงแต่มันไม่โตนะ
มันไม่เหมาะสมกับการที่เรียกกันว่าตลาดนิยมถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอตลาดไม่นิยมก็หมายความว่าราคาเราก็ไม่ได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาล่ะครับ ปีนี้ ผลที่เคยแกนนะครับเปลือกก็ไม่ขยายลูกก็เล็กนะครับน้ำหนักของลูกก็ไม่ได้นะครับปีนี้คุณภาพของผลผลิตของเราเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็หลังจากเรามาใช้สามเกลอนะคะเนาะก็ทำให้ผลผลิตของเรา ดีขึ้นมากเห็นเต็มตาเลยวันนี้เลยที่หมู่พวกเรามาดูเนาะก็จะเห็น
ครับ
ใช่ค่ะ
ว่า มันเป็นพวงค่ะมันออกมาเป็นพวงใหญ่แล้วก็ลูกก็เสมอกันค่ะไม่มีคือลูกเล็กนี่มีนิดเดียว
เยอะมาก
อ๋อ
แต่เวลาเราไปร่อนมันก็จะเป็น 2A
2A นำ
2A นำ A เดียวค่ะเพราะว่า
อ๋อ
เมื่อก่อนนี้เราก็จะเป็น A เดียวเป็น B เป็น
อ๋อ
C อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ที่ 2A ก็ยิ้มชื่นใจ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าพอ 2A มันเยอะกว่า A เดียวถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็หมายความว่าสิ่งสำคัญครับพอเป็น 2A ก็หมายความว่าเปลือกของเราก็จะบางลงหน่อยนะฮะ
ค่ะ
น้ำหนักลูกภายในก็จะขยายขึ้นเนื้อขยายขึ้น
เนื้อเยอะครับผมเนื้อเยอะครับ
เนื้อเยอะไหมครับ
เนื้อเยอะ
และเม็ดเป็นไงครับเม็ดเป็นไง
เม็ดเล็ก
เม็ดเล็กค่ะเม็ดเล็กแล้วก็เม็ดข้างในเล็กแล้วก็เนื้อเยอะแล้วก็เวลากินมันก็กรอบกรอบแล้วก็หวานฉ่ำมาค่ะ
อ๋อเหรอฮะ แล้วครับ
ค่ะ
แล้วมีใครมาพูดอย่างนี้กับเราเนี่ย เราพูดเองนี่มันยกยอปอปั้นตัวเองเกินไปหรือเปล่า
ใช่ก็ปีนี้เนาะจะชาวสวนที่ในหมู่บ้านนะคะเนาะเขาก็แปลกใจว่าทำไมปีนี้ทุกปีของเราก็จะเก็บพอๆกับของเขาใช่ไหมเวลาเรา ทำสารก็ทำเวลาเดียวกันและของแม่หลวงอ่ะปีนี้แม่หลวงพ่นใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเรามาทำ เรามาเก็บผลผลิตอะค่ะเขาก็แปลกใจว่าเขาก็ถามว่าทำไมแม่หลวงปีนี้ทำไมเก็บก่อนเพื่อน
ครับ
ทำไมสวนของแม่หลวงลำไยถึงโตเร็วเขาก็มาชิมเนาะ
ครับ
มาชิมมาดูว่าเป็นไปได้ยังไงนะไปใช้อะไรเขาก็ถามเนาะ
ครับ ครับ
แม่หลวงก็ว่านี่แหละก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวนี้เขาก็บอกจริงเหรอปีหน้าขอใช้ด้วยคนนะเขาก็บอกงี้เนาะ เขาก็ถามค่ะถามประจำค่ะ
ครับ นอกจากเก็บได้ก่อนแล้วนะครับ ทำเหมือนกันทำสารวันเดียวกันแต่ของเราเก็บได้ก่อน
ใช่
คุณภาพก็ผิดแปลกแตกต่างนะครับที่สำคัญครับอยากถามนิดเดียวเมื่อกี้ตอนต้นผมพูดด้วยว่าปีที่เราเก็บผลผลิตปี66ตอนนั้นยังไม่ได้เจอสามเกลอนะ
จ้ะ
150ต้นเราได้มากี่ตังกี่สลึงกันดีกว่า
ตอนนั้น150ต้นได้อยู่160,000ค่ะ
160,000
ค่ะแต่ปีนี้เนาะปีนี้เราทำแค่50ต้น
ครับ
50ต้นก็คิดว่าคงจะได้ น้อง200,000นะคะเพราะว่าราคาก็ดีค่ะ ปีนี้เพราะว่ามันติดรอบๆต้นทุกต้นมันติดดีอะค่ะมันติดเมื่อก่อนนี้มันติดจะติดข้างนี้หน่อยข้างนี้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะเราก็นับจำนวนต้นแล้วเนาะแต่รู้สึกว่าปีนี้ที่เรามาใช้ตรงนี้แล้วมันทั้งต้นมันครอบคลุมหมดทั้งต้นเลยค่ะมันก็ได้เยอะค่ะ
ท่านที่เคารพครับปีที่ผ่านมา150ต้นนะครับทุกต้นนั้นออกดอกออกผล แต่ว่ายังไม่ได้เจอสามเกลอได้มา160,000ปีนี้ทำสารเฉพาะ50ต้น แม่หลวงนะครับท่านก็บอกว่าปีนี้200,000ไม่ต่ำที่สำคัญครับ ความชื่นชมอุดมการณ์ของชาวสวนก็คืออยากได้กำไรจากการทำสวนและเธอก็ภูมิใจนะครับการพูดพรั่งพรูสั่งให้ตัวเองรู้ว่าปีนี้ฉันรวยแล้วนะครับ แม่หลวงครับถามนิดนึงก่อนนั้นนะที่เราเคยใช้เคมีร่วมกันมาใช้เคมีมาโดยตลอด ต้นทุนทางเคมีเราสูงไหมครับแม่หลวง
สูงค่ะสูงมากเพราะว่ามันแพงเนาะอย่างปุ๋ยเคมีมันตกกระสอบ 1,000 กว่าบาทเนาะ
โอ้ครับ
เรามาใช้ของหญิงเกษตรแค่400กว่าบาทนะคะเนาะ
ครับ
400กว่าบาททำให้ดินเราดีรู้สึกว่าดินมันพุงแล้วก็มันพูนขึ้นนะคะดินมันพูนแล้วรู้สึกว่าไส้เดือนก็เยอะ
ครับ
มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นเยอะเมื่อก่อนนี้ดินมันจะแห้งเรามาสวนเราก็ดูดินมันแห้งค่ะเวลาเราใช้เคมีเยอะๆเนาะ
อ๋อ ครับ
ตอนนี้เรามาใช้ตัวนี้ เราลดเคมีลงแล้วใช้ตัวนี้เข้าไป2ส่วนเนี่ยตรงนี้ดูก็ดูดินก็มีความแตกต่างเราขุดดูข้างใต้ดินมันก็มีไส้เดือนขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ
อ๋อ วันนี้ก็หมายความว่าสิ่งที่ต้นทุนเราลดไปนะครับลดไปสักเท่าไหร่ครับในการที่เมื่อก่อนต้นทุนเราทำ150ต้นกับต้นทุนที่ทำ50ต้นและได้200,000เนี่ยต้นทุนมันลดมากน้อยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ครับ
โอ้ปันเรียกว่าสามส่วนนี่จะเราจะลดไปเป็น2ส่วนนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะนะ
เคยใช้3ส่วนเต็ม
ค่ะ
หายไป2ส่วนเลยลดลงไป2ส่วน
ลดไป2 ส่วน
วันนี้เราก็ใช้ส่วนเดียวเอง
ใช่ค่ะ
แถมกำไรได้มากขึ้นด้วย
มากขึ้นด้วยและทำต้นน้อยลง
โอ้โหเข้า
ใช่ค่ะ
โอ้โห
สโลแกนเลย
เข้าสโลแกน ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาครับ
ครับผม
มาณถึงวันนี้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขากำลังดูว่าอาจารย์ยุทธเองนั้นก็มาส่งเสริมโดยเฉพาะพี่น้องที่จังหวัดเชียงรายนะครับเรื่องทั้งลำไยทั้งทุเรียนผลไม้รากไม้ทุกอย่างเรียนเชิญครับอาจารย์ยุทธครับ
ครับผมก็ขอให้ความไว้ใจได้นะครับว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเรานะครับใช้แล้วดีใช้แล้วดีจริงนะครับเพราะว่าเกษตรกรนะครับกล้าการันตีเลยครับว่าใช้แล้วเห็นผลครับ
ครับโอ้โหชัดนะฮะ แต่ในส่วนเจ้าของสวนครับ
ค่ะ
พี่หญิงถามหน่อยที่ครับว่า
ค่ะ
ในฐานะผู้หญิงด้วยกันเนี่ยนะครับได้เงินมาเนี่ยเอาไปใช้อะไรบ้าง <laughs> พี่หญิงคิดว่าเขาจะแบ่งให้สามีเขาไหมถามเขาที่
ค่ะ ถ้าเป็นหนูนะคะหนูก็คงจะนำไปต่อยอดถ้าเป็นตัวหนูนะ
ครับ
ใช่
ใช่เพราะว่านี่ขนาดเราทำจากเดิมเนี่ยลดลงตั้งเยอะแน่นะคะในเรื่องของการปลูกนะเรายังได้กำไรเยอะขนาดนี้แล้วถ้าเราลงเต็มร้อยล่ะใช่ไหม
ครับ
ใช่
คะ
ครับ
คิดว่าปีหน้าจะพอเราได้ผลิตภัณฑ์ดีอยู่แล้วเนาะ
ใช
ปีห่น้าก็คิดว่าจะลงเต็มทั้งหมดดู แล้วก็คิดว่าเราดูแล้วว่าที่เราพ่นไปแค่2รอบดูใบมันก็ชุ่มฉ่ำแล้วก็ดูเขียวเขียวงามมากแล้วก็คิดว่าปีหน้าคงจะใช้เต็มที่ให้ 100%ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ทั้งหมด150ต้นก็จัดเต็มไปเลย
ใช่ ก็คือ
เพราะนี่ถ้า50 200,000 50นั่น เหลือตั้ง100อีก200,000 200,000เฮ้ย600,000นะปีหน้านะ
โอ้
คือ
อุ้ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ว่าไปนะ
ครับจ๋า
อาจารย์คือการทำสวนเนาะ มันได้กำไรไหมก็คือเราได้กำไรชีวิตเราด้วยเรามีความสุขกับการที่เราได้ทำตรงนี้ค่ะก็คือความสุขในชีวิตของเราเราทำอะไรก็ตามถ้าเราทำเริ่มมีความสุขเราใช้ ผลิตภัณฑ์ที่มันมีทำให้เราอ่ะปลอดสารด้วยอะไรด้วยเรากินเข้าไปเราก็ ปลอดสารนะเนาะปลอดสารเราตัวเนี้ยมันทำ
เราต้องเดินเข้าเดินออกสวนตลอดนะ
ใช่ ใช้ตัวนี้มันทำให้ใช่มันเป็นธรรมชาติดีมากค่ะ
ก็ต้องใช้สิ่งที่เป็นธรรมชาติ
ในฐานะที่เป็นแม่หลวงดูแลลูกบ้านนะครับดูแลพี่น้องเกษตรกรภายในหมู่บ้านของเราถูกครับแม่หลวงฮะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นแม่หลวงครับอยากจะบอกอะไรเพื่อนพ้องน้องพี่ด้านการเกษตรที่ทำเกษตรโดยเฉพาะสวนลำไยเนี่ยว่าคุณเดินมาถูกทางแล้วนะที่จะใช้อินทรีย์อย่างเงี้ยแม่หลวงช่วยบอกเขาด้วยครับ
ค่ะก็เนาะเมื่อก่อนนี้แม่หลวงก็ไม่ได้ใช้ตรงนี้เนาะก็มองไม่เห็นนะคะเนาะพอดีอาจารย์ท่านไม่แนะนำแล้วก็ เริ่มใช้มาก็รู้สึกว่ามันเห็นผลชัดเจนแล้วก็ทำความเห็นความแตกต่างและความปลอดภัยด้วยแล้วก็ผลผลิตเราดีขึ้นด้วยตรงนี้หลายๆอย่างเนาะทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นเดี๋ยวนี้นะคะทำเกษตรด้วยความมั่นใจมากแล้วก็จะคิดว่าพี่น้องใน ของห้วยสักเราอะค่ะ
ครับ
คิดว่าปีนี้แม่หลวงจะส่งลำไยเข้าประกวดที่ งานลำไยกระท้อนของดีตำบลห้วยสักในวันที่3ที่4สิงหาคมเนี่ยนะคะแม่หลวงจะเอาผลผลิตไปทำการประกวดด้วยและไปโชว์และไปขายด้วย ว่า เนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราที่เราใช้ตัวเนี้ยทำให้ลำไยของเราลูกขนาดนี้โตและสีสวยขนาดนี้ค่ะค่ะก็จะทำให้ทุกคนได้มาเห็นแล้วก็มีความมั่นใจกับพวกเราไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแม่หลวงก็ดีใจมากค่ะที่คือ
ครับ
เนาะไม่คิดว่าจะมาพบ ในสิ่งตรงเนี้ยหลังจากเกษียณแล้ว เมื่อก่อนนี้ไม่เคยเจอเนาะ
ครับ
หลังจากเกษียณแล้วมาทำตรงนี้ทำให้เรามีความสุขค่ะมีความสุขแล้วก็มาพบผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วทำให้เราลดต้นทุนไปในตัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะดีเยี่ยม
ครับนี่ถึงขั้นที่เรียกกันว่าจะส่งเข้ากองประกวดนะครับลำไยขนาดนี้นะครับผิวพรรณดีนะครับน้ำหนักดีเนื้อขาวจ้วอย่างเงี้ยนะครับรับรองได้ว่าขึ้นแท่นสวมมงกุฎแน่นอน